สปาร์ตา ควรถูกปะวะสเปียตอนอันทรงเออสเปียตอนไอ้เหี้ยสเปียตอนอันทรงพลังเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นอาหารล่าใส่ ที่สวมใส่ชุดเกราะหนักและได้รับการฝึกฝนอย่างดี พวกเขามาพร้อมหอกที่สามารถขว้างและใช้แทงได้ทำลายรูปปั้นสเปียตอน <gasps> เฮีย กูเจอสเปียตอนโอ้โหชิบหายแล้วทำไงดีเนี่ยไม่เป็นไร นี่ แล้วก่อนกูเล่นแล้วก่อนกูจะเล่นนะ มึงจำคลิปก่อนได้ไหมพวกมึงอะ เออกูพูดคำหยาบตั้งแต่ตอนไหนเออคลิป <coughs> ช่างแม่มันเถอะ โอเคครับก็ทุกคนจำผมในคลิปก่อนได้ไหม แบบอัพธนูมาแล้วนักดาบค่อยแบบไม่ค่อยได้อัพเลยไม่เป็นไรช่างแม่งมันเถอะ แบบนี้ ขุดต่อไป ขุดพวกเราเป็นแค่คนงานเราก็ต้องขุดไอ้เหี้ยเต็มแล้วกูยังไม่ทันพูดเลยสัตว์ เก็บเงิน เสกอันนี้ออกมา เดี๋ยวนะ หูจะกระโดดสับไอ้เหี้ยกระโดดไม่ได้
ทำไมไม่เอาตัวโผ
ว้าว achievement ขึ้นว้าว เดี๋ยวนะ <coughs> ตอนไหนคนจะเต็มเนี่ย เดี๋ยวไปดูฝั่งนั้นหน่อยดีกว่า อือฮือไอ้เหี้ยมันมาละไม่เป็นไร เราก็ต้องทำแบบในสิบสามร้อยว่ะ จำนวนต้องชนะความแข็งแกร่ง เราก็ต้องทำเหมือนในหนังเฮ้ยเฮียเฮียมึงจะไปไหน กลับมาก่อนอู้มึงจะไปไหน เฮ้ย เออ กูไปลองบุกดูดีกว่าเอ้ยเฮ้ยมึงเฮียมึงจะไปไหนเออช่างแม่งเถอะ มึงอยากตายหรือเปล่าวะหรือว่า นักไอ้นั่นกูเยอะเกินไปมึงเลยหลุดไปฝั่งนึง โอเคเดี๋ยวกูทำให้แม่งขุดก่อน เดี๋ยวอันนี้กูก็ไม่มีอะไรเออ โอ้ยเฮียเฮียเฮียทำไงทำไงชิบหายสู้มัน สู้มัน เชงเชงเชงไอ้พวกกากเอ้ยเชงเชงเชงบุกมันมันถอยเราก็ต้องบุกไอ้สัตว์จอมแต
เออต้องพูด
ไอ้เฮียทำไมเงียบจังวะ ไอ้สัตว์ เจ็บแทงแทงแทงไอ้กากเลยสัตว์ชิบหาย ไอ้โมยไอ้เฮียวินการ์เดียมโลซา ไอ้เฮียอะไรของกูเนี่ย แทงนี่นักขุดเหมืองนักขุดเหมืองนักขุดนักขุดทองเหรอไอ้เฮียสัตว์ กูคิดว่าบุกรอบเดียวจบแน่เลย ถ้าเจอศัตรูเรียกกำลังเสริมเลยโอ้ยเหี้ยโคตรเยอะ กูหมายถึงคนเก็บแร่นะ อืมนักขุดเหมืองอ่ะเออโคตรเยอะ ไอ้นี่จะทำลายทำลายไงทำลายไงทำลาย อีอีทำลายไงทำลายทำลาย มึงเห็นเพื่อนเราที่ล้มนั่งนั่งนั่นไหม นั่นแหละ นั่นคือความเสียสละการเสียสละที่สมศักดิ์ศรียังไงล่ะ นั่นแหละพวกมันทางเนี่ยมันคือการเสียสละที่สมศักดิ์ศรีไงล่ะพวกมึง เพราะฉะนั้นสู้เพื่อเพื่อนเราและลูกหลานของเรา
เรื่อง
ถึงแม้มันจะไม่มีครอบครัวแล้วก็ไม่มีลูกก็เถอะ
เป็นเงินออก
เดี๋ยวอะไรอะไรวะเนี่ยโจมตีไอ้เหี้ยตายมาเลยนะคุณ
เอาเสียดาย
ตีเอาแล้วมึงมาทำไมอีกอ่ะเอาแล้วมึงมาทำไมอีกตัวหนึ่งอ่ะเอามึงมาทำไม เหี้ย
ใหม่ก็เห็นมึงเขามาใหม่ๆว่าเห็นมึงเบิดเลยบ่แม่นติบ่แม่นเงินของมึง
โค ปลดล็อกสเปียตอน การโจมตีเคลื่อนไหว บล็อกเฮ้ยคว้างหอกจึ๊บจึ๊บอ๋อ มันคว้างหอกได้ด้วยเหรอไม่รู้อะ รู้แค่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาแล้วกูจะอัพไอ้นี่ทำไมเอ้ยไม่เอาเอามัน
มึงก็คือกันตา
ร้าน ไม่เอาอะ
หายาก
ไม่อยากอัพเลย
มันบ่มีงานเฮ็ดมันตกงานก็ออก
ไม่เอาอยากได้แบบเอาแค่รู้ ทำไมมันเออ ความเสียหายคือเป็นต้นเวลา พร้อมไหม อะไร อืม ช่างแม่ง การโต้ตอบของ Sword Warrior Sword Warrior หรือ Sword กูอ่านถูกปะวะ Sword Warrior น่าจะถูกแหละใช่ใช่ใช่ถ้ากูอ่านมันต้องถูก Sword Warrior ที่เหลืออยู่พยายามกู้ดินแดนคือของตนคือและกำลังส่งทุกๆอย่างที่พวกเขามีมาหาคน <gasps> เฮียส่งทุกๆอย่างที่มีมาหากูแสดงว่า มึงมึงแน่ใจแล้วใช่ไหมใช่ ใช่ เดี๋ยว นะกูเชื่อไหม มันน่าจะมาแค่นิดเดียวเพราะฉะนั้นกูเอานักดาบออกก่อนเลยในนักขุนเมืองก็ค่อยทีหลังนะรอบนี้ โอ้โหไอ้เหี้ยกูคิดว่ากูเล่นถูกเลยแหละไอ้สัตว์แม่งยังมีแค่หนึ่งสองสามสี่ห้า เหี้ยกูมีแค่หกกว่าคน มึงดูไอ้เหี้ยนี่แม่งแป๊บเดียวแม่งเสกกองทัพเหี้ยทำไงดีวะ
ปานเกียระสู้เขาก็แล้วแต่เถอะ
สัตว์เอ้ย
เขา
ไม่ต้องมาอ้ามือโชว์ เอฟ เอฟ เลย
เอง
มึงคิดว่าพวกเราจะชนะได้ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเป็นคนโจมตีเองไอ้โง่ไอ้เชี่ยกูสับหน้ามึง ไอ้เหี้ยกูขุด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 หลุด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 เลยสัตว์ ไป ขุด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 ไอ้เหี้ยขุดขุดขุดไม่ขุดมึงไม่ได้เดี๋ยวมึงตาย ขุดโอเค เออไอ้เหี้ยกูมีเงินอยู่ ยี่สิบบาท ใครก็ได้ donate ให้กูจะเออลืมไปช่องกูไม่มีระบบ donate <gasps> เหี้ย อืมไออะไรขาวๆ ไอลมวะไอ้เหี้ย อึบจุบขุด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  โอ้ยเต็มแล้วไอ้เอ้ยเดี๋ยวมันไออะไรขาวๆวะ ไม่มีแล้ว ขุด ขุดขุดไอ้เหี้ยกูขุดทางนั้นได้เลยวะ โอเคไปไปไป ขุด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  <coughs> เดี๋ยวใจเย็นๆนะพวกมันจะบุกมายังเนี่ยไอ้เหี้ยแต่ค่อยไปควบคุมทีหลัง โอ้ยเหี้ยแป๊บเดียวมันเสกกองทัพมันยังไม่มากันใช่ไหมเนี่ย เออแสดงว่าพวกมันแม่งมาแล้วใช่ไหมเนี่ย ชิบหายแล้วเอ้ยมึงมาสู้ กูคือ คนเก็บแร่นะเว้ย ทับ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 ไอ้เหี้ยขุดหาพ่อมึงไทย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยใช่ไหม ใช่ไหมโอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย ตายแล้ว เข้าบ้านเข้าบ้านไอ้สัตว์ทำไม
ถ้าบ่โยเนียงวิ่งบ่ทาโยเนียงก็เนียงก็นอกเปี้ยเส้นเนียงก็ชามทูเส้นหนักเส้นเรื่องโมวิ่งเนี่ยยายก็
เดี๋ยว ไอ้เหี้ยซื้อซื้ออะไรได้บ้างไหม
เออติงยายก็
อือหือซื้ออะไรไม่ได้เลย
ตรงโน้น
เดี๋ยว
บอกดีเองบอกโอนเถอะ
เอ้ยเหี้ย หีบ นี่กูมีอยู่โอ้ยเหี้ย ไอสัตว์อ๋อ พวกมึงไม่ต้องสงสัยกันหรอกนะเกิดอะไรขึ้นกูจะเอา <coughs> ซอมบี้ไปสู้กับพวกแม่ง ไม่แน่ใจว่ามันใช่ซอมบี้ไหมแต่น่าจะใช่ เพราะฉะนั้นช่างแม่ง ใช่ โคตรรู้หน่อยสัตว์เกือบแพ้ มึงดูเลือดบ้านกูมึงดูเลือดบ้าน ไอ้เหี้ยเกือบแพ้
เออวันนี้มันโทร
ข้างหน้าแล้วก็อัพกันเป็นนี้อ่าตัวมาก็ กูว่าไม่ work ละมันต้องอัพแค่นี้ ต่อมาก็คือ อะไรเนี่ยอืมช่างแม่ ดินแดน
แต่เลี้ยงจะได้
เดี๋ยวแม่จะขิวดินแดนนี้ปกครองพ่อ
เอาจะมือติด
ปกครองโดยพ่อมดที่เป็นที่รู้จัก กันว่ามีเวทมนต์ที่สามารถ <coughs> ทำให้เหล่าทหารราบมึนงงและเวทมนต์อื่นๆที่สามารถเรียกบริวารออกมา ให้ ทำตามคำสั่งได้ <gasps> เฮีย กูเจอพ่อมดไว้สัตว์ ไปไปนะเสกสปาร์ตันออกมาก่อน
เขาก็ได้แต่เรื่องมึงคนเดียว
<coughs> โคตรเท่อะใช่ไหม
มึงอยู่บ่อยู่
มันจะเท่ได้ไงวะดูจากนั้นโลกมันโคตรเหี้ยเลยนะ <coughs> ไอสัตว์เนี่ยเอาไอเหี้ยเงินติดคอโอ้เหี้ยโคตรเท่สัตว์ กูจะเป็นคนปกป้องพวกมันเองเพราะฉะนั้น พวกแม่งต้องชิบหายให้หมด เดี๋ยวแม่งปะปะปลาหอกยังไงวะ อ๋อปลาหอกที่ตั้มไอ้เหี้ยเข้าหัวไอ้สัตว์ เออแล้วกูก็ปามีดแล้วก็เหลือแต่มีดแล้วก็ปาไม่ได้ไอ้สัตว์
โมนะสามโมงเลยผมหมด
อันนี้โอ๊ยทำงี้ก็หัวโขกโอเค
จองไว้โมง
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว โอเคเข้าใจแล้ว แล้วทำไงอะหอกงอกกลับมาได้ไหม
มันใหญ่แม่งกี่ครั้ง
หรือว่าต้องเข้าบ้าน ไม่รู้อะลองเข้าบ้านดู
กลิ่น
เอาหอกแม่งงอกกลับมาถ้าเกิดเข้าบ้านอ๋อจริงว่ะเมื่อกี้เห็นอะไรยาวๆออกมา อ๋อกลับเข้าบ้านแล้วหอกกูจะงอกกลับมาเออดีดีดี ในเวลาวินการเดียมไปเลยเฮียอะไรเนี่ยมันพ่อมดไม่ใช่เหรอ
อีก
ชุบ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 
ก็คือพาใจ
จุดแทงว้าว
จังโอ้ยยังนายังไง
ไอ้เฮียกูแทงว้าวเอาเฮีย
คนใหญ่เป็นใหญ่กว่านาโค
เอาโดนบ้านเหรอ เอาเฮียโดนบ้าน
เออใหญ่ตอนยังมาทู
เออทำไมมันแทงบ้านกูเงี้ยนะ เฮ้ยเสียงเชียร์เสียงเฮอะไรต้องเต็งวะ มันยังไม่มากันใช่ไหม ยังไม่มาหอกกูจะคาปากโอ้โหผมมดมันมาแล้วไอ้สัตว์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 ชิบหายแล้วมันมาแล้วเหรอ
ที่เกิดนำเจริญ
ไม่เป็นไร
แต่ห้องนั้นไม่ใช่
วินก่อน
ใจใจยิงเรายิงคนยิงโต
นายจริงมึงก็มาเลยกูจะปาหอกหน้ามึงไอ้ไอ้ดอกไอ้ดอกไอ้สัตว์
เออเรา เออ
ปาหอก เออ แล้วมันก็เสกมาใหม่ เฮ้ยเสกมาใหม่ไอ้สัตว์เอ้ย กูรู้สึกว่าคลิปปกติกูยังไม่ได้พูดแบบนี้นะ อ่ะกลับเข้าบ้านดีกว่าไอ้สัตว์
ป้าก็ตั้งบ้านเด็กเมียนคนตะป้าลุดลอยลอยเหรอกินเลยเจ้าอันช่อง
จึ๊บ เออกูลืมนักธนู มันน่าจะแพ้ระยะไกลนะไอ้พวกพมดเวรนี่
ตังเลยอันยี่ ตังเลยอันยี่ยังจังที่ชอบที่ตรง
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ระยะไกลใช่ไหม
ตรงที่รวย
ไอ้พวกพมดเชียนี่มันแพ้ระยะไกลกูจำได้ จำได้เฮียอะไรเรา <coughs> อันที่กูเล่นมันภาคสามเออว่ะภาคสามมัน
มัน
ภาคสามมันแพ้ระยะไกลชิบหายแล้วกูเอาระยะไกลมาทำไมวะ น่าจะแพ้ระยะไกลมั้ง ภาคสามนะ ภาคสามมันแพ้ระยะไกลหรือแพ้ระยะไหนวะ
มาหาให้งานก็ถูกอีก
กูไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวไอ้เหี้ยแม่งตัวบิดงี้เลยวะ
แต่งานเนี้ยบ้านหาบ่มีดอกเจ้าเอ้ย
ไอ้เหี้ยตัวบิด
นอกสตางค์ใส่บาทนะปะเนี่ย
อืมไม่รู้อ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งเอามาสองตัวละ มันจะยังไม่มากันไปน่าจะยังไม่มา กูไม่รู้อ่ะมันแพ้ระยะไกลหรือระยะใกล้
แค่มาบ้านเยตีแค่นี่แค่โตยเก็บติงกอติเตราให้ห้องบกสตาง
ยังไม่มากันจะไหม มา จะเพิ่งมานะ
โอ้ปีใหม่แล้วแม่ตราติงตรงข้างโอสตาล่างอ๋อ
มากูชิบหายหมดนะ แมงไม่มากันใช่ไหม อย่ามานะ เอาไอ้เหี้ยมันมาแล้วเอากูวิ่งใส่ดิสัตว์วิ่งใส่ไอ้ชิบหาย
เดี๋ยวเจีย
โจตีพวกธนูไอ้พวกธนูหัวควาย โจตีเดี๋ยวพวกมึงห้ามเข้าไปใกล้เดี๋ยวกูเข้าแม่งเองเดี๋ยวกูเข้าไปใกล้มันเองปาหัวกันหน้าอือสมน้ำหน้าตายไปซะ
อย่าไป
มึงเข้าใกล้มิตรแทงแม่ง
อย่าไปหาซื้ออย่าไปหาแหย่
ฟันมัน เอามันเล่นมัน
นี่เอามาให้กูเก็บแล้วก็ซื้อนู่นซื้อนี่เวลาจำเป็นนะ
โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย ปาหอกใส่บ้านแม่งเลยสัตว์ พวกแม่งนี่แม่งโหดว่ะ พวกเหี้ยนี่
มองเยอะอยู่นองโกนโกนคือที่เยอะก็
เดี๋ยวกูบล็อก damage ไว้ให้เองใครมีโล่ก็กันไว้
คือโกน
ไอ้เหี้ยใครมีโล่ก็ ใครมีโล่ก็หนีดิสัตว์
เออตรงนู้นตรงนู้นในควักตีแต่เขาลงบ้านเมียไอ้ตะโกนคน
<coughs> เหี้ยมันแม่งมาแม่งโคตรเยอะเลย
คือตึงตังเองคือเอง
เราว่าเราควรจะถอยไหมไม่เราไม่ควรจะถอย แล้วเมื่อกี้กูถอยทำไม กระจอก คลิปนี้แบบโคตรตั้งใจอะ
จะมาเยี่ยมโนสตา
พวกมึงต้องตะเอออีเหี้ยแม่งวินการเดียมมาริโอซาใส่หน้ากู ไอ้แกนดาบไอ้สัตว์ไอ้แกนดาบไอ้เหี้ย
ก็ทำอ่านปุ๊บตรงเรื่องตรงตรงที่
เออ
บ้านบ้านเลยก็
ดับเบิลดอหรือเหี้ยอะไรก็ช่าง โอ๊ยไอ้เหี้ยสปาร์ตันจะตาย ไอ้เหี้ยธนู ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเยอะเกินชิบหายละยิงมันดิไอ้ธนูเวนเลย ธนูมึงเก่งอะ
เนี่ยหอมบ้านเนี่ย
กลับบ้านก่อน เออไอ้เหี้ยโจมตีมัน สัตว์ เอาเอาคนเก็บแร่ไปแทงว่ะ
คือ
เหี้ย ไอ้เหี้ยยาก
เบิ่งอย่างข้าหอด
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ควบคุม <coughs> โอ้ยอย่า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 ทำกลับบ้านขอร้อง พวกมึงกลับบ้านไปเถอะ ทำเหี้ยอะไรกู ใช่ที่กูทำอย่างนี้เพราะกูรู้ดีว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
บ่นองเตี้ยก็ต้องเธอเจ็ด ตามสี่ของเนียอดก็อดของเนียสมเมเปรอเธอแม่ขาดไอ้เธอโกเอ้ย
เขียเอ้ย
เอ้ยขันบ่อยู่เป็น
กูทำไงดีวะ
เหลือน
กูเล่นไม่ผ่านอะเมื่อกี้กูรู้เลยว่ากูจะไม่ผ่าน อ่ะกูรู้แหละ กูก็ตัดจบไง